สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันอีกแล้วนะครับ กับหัวไร่ปลายนา Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดักกุ้งฝอยกันนะครับ ก่อนจะไปติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นี่ก็ใส่กับ ก็จะเป็นห่อเล็กๆนะครับ อาหารใส่ตรงนี้นะครับ
เป็นถุงของมันเฉพาะเลย
อ่าเป็นถุงเฉพาะเฉพาะเลยเราไปซื้อมาเนาะซื้อมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อ่า
โอเค เราก็จะ
เอามาแขวนไว้ข้างใน
เอาไปล่อกุ้งนะครับ กุ้งฝอยเนาะ
อ่ากุ้งฝอย
ล่อกุ้งฝอย เดี๋ยวไปดูว่า
ใส่ยังไงถุงใส่เฉพาะหัวอาหาร
วิธีการก็คือเอาอาหารใส่เข้าไปเลยครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้หมดนะครับ เป็นอาหารปลาดุกเนาะตัวนี้จะใช้อาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก
ถามว่าอาหารอื่นใช้ได้ไหมก็ไม่รู้ครับ
ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ได้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันหัวอาหารไก่หัวอาหารเป็ดได้หมดแต่ว่ามันตัวไหนมันจะเข้ากินดีกว่ากันเท่านั้นเอง
อืมวันนี้เป็นวันฝนตกด้วยครับ
อืม
ฝนตกด้วยคาดว่า
จะได้
กุ้งฝอยน่าจะเข้าเยอะเนาะก็มาลุ้นอีกทีว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าไอ้มันมันมันใช่มันไม่ใช่ในอะไรมันในคลองของเจ้าของมัน
เอ่อ คือต้องบอกต้องบอกกับเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ
ที่เลี้ยงไว้
ว่าไปใส่นี่ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ใส่กับคลองธรรมชาติหรือว่าแม่น้ำธรรมชาตินะครับ
เออ
เป็นคลองที่ขุดเองนะครับ แล้วก็
ขุดเองเอามา
ปล่อยเนาะพอเนาะ
ปล่อย
ปล่อยปล่อยกุ้งฝอยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเลี้ยงนั่นแหละ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเอามาเลี้ยงในแพแล้วก็มันก็แพแพขาดมันรั่วออกไปนะครับ มันก็มันก็เหมือนเลี้ยงในคลองตัวเองนั่นแหละแต่ตัวนี้ก็จะใส่ใส่เพื่อล่อนะครับ มาดูว่าพรุ่งนี้จะเข้าเยอะหรือเข้าน้อยหรือจะฟาวก็ว่าก็ไม่รู้อีกทีนะ
คือตามปกติมันไม่ค่อยฟาวหรอก
เนาะเมื่อวานได้เยอะไหม
เยอะอยู่
เมื่อวานพ่อว่าได้เยอะครับอ่ะเรามาลุ้นกัน ก็ไม่ไม่ยากครับไม่ยากตุ้มนี่พอซื้อมาเท่าไหร่
หลังละ หลังละ สี่ใบร้อย ไม่สะสามใบร้อยสามใบร้อย
อ๋อ สามใบร้อยนะครับใครอยากจะซื้อเนาะ
สามใบร้อย
เข้าไปตามร้านพวกอุปกรณ์การเกษตรเนาะ
อืม
พวกขายพวก
เกษตร
พวก
แต่เดี๋ยวนี้
สุ่มไก่พวกอะไรเงี้ย
อืมเดี๋ยวนี้มันจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก่อนซื้อสาม
ต่อก่อนซื้อมาสามใบร้อยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย เขาจะทำมาให้เราเลย
แต่นี่สงสัยจะได้ยินข่าวๆว่าใบละห้าสิบบาทแล้วนะ
อืม วันนี้รู้สึกว่าจะใบละห้าสิบบาทพอว่างั้นนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ตัวนี้เขาใส่ใหม่เลยเหรอพอ
มันมีถุงเรียบร้อยมาเลย
ไอ้
เรียบร้อยมาเลย
ขวดจะเป็นสีเลย
ขวดขวดเรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกอย่าง
อ๋อก็คือ
เข้ามากับมีแค่เอาอาหารใส่ได้เลย
อ๋อก็คือมันสำเร็จแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสำเร็จแบบนี้เลย ก็คือจะมีขวด หรือใครจะไปทำเองก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ทำได้
เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ
ทำได้
ตุ้มใส่กุ้งฝอยเนาะอ่ะ ที่อื่นจะเรียกยังไงผมไม่รู้เนาะผมเรียกว่าตุ้มใส่กุ้งฝอยแล้วกันนะครับเนี่ยรีวิวก็คือข้างในจะเป็นโครงไม้ไผ่เนาะ
เดี๋ยวบ้านเรามันเรียกอย่างนี้
ประมาณนี้ อ่ะโครงไม้ไผ่ก็จะ ข้างบนก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก
เป็นกรงกรงเหล็ก
อ่าเป็นกรงเหล็กเพื่อความแข็งแรงตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่นี่ก็ไม้ไผ่นะครับ พอเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็น เป็นขวดน้ำครับปากขวดเนาะ
ปากขวดน้ำธรรมดาขวดเล็ก
ตอนช่วงช่วงหัวขวดอ่ะ แล้วก็ตัดตัดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาเข็มเย็บเย็บเย็บรอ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 บ
อ่า ข้างล่างก็จะปิดสนิทแบบนี้เลยนะครับ ขนาดนี้ก็น่าจะ จานข้าวหนึ่งครับเนี่ย ดูจากมือผมประมาณจานข้าวหนึ่งนะครับขนาด ความสูงก็น่าประมาณสัก ฟุตครึ่งสองฟุตประมาณนี้
ประมาณไม่เกินสองฟุต
ประมาณห้าสิบเซนผมว่านะประมาณห้าสิบเซน อ่า ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะใส่เหยื่อล่อตรงกลางแบบนี้นะครับเนี่ยใส่ข้างบนนะครับ ลองตรงกลางแบบนี้แล้วเวลากุ้งมันจะเข้าไปจะเข้าไปในรูนี้นะครับ เข้าไปในรูนี้เนาะ แล้วก็มากินอาหาร เวลายกนี่ก็ยกเบาๆเนาะพ่อ
ยกได้เลย
อ่ายกได้เลยเนาะ
ยกได้เลยเบาหนักก็ได้
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลประกอบการจะเป็นยังไง จะเข้าเยอะเข้ามากเข้าน้อยแต่ว่าเข้าแน่นะครับอาจจะมีอย่างอื่นเข้าด้วย อาจเป็นปลาเล็กๆปลาน้อยๆเนาะ อันนี้เรามาดูกัน นี่ก็ใส่ อาหารครับพออาหารใส่มัดปาก
อาหารครั้งหนึ่งก็ได้สองวัน
อืม
ใส่ครั้งเดียวก็ใส่ได้สองวันเลยสองวันสามวันใส่ได้
อ่าเพราะว่า ไปแล้วครับทุกคนเนี่ยกำลังจะไปใส่ ตุ้มกุ้งฝอยนะครับอ่ะใครที่เคยกินกุ้งฝอยแล้วไม่รู้ว่าวิธีเขาใส่กันใส่กันยังไงนะครับนี่หมายถึงว่าเราไม่ได้เลี้ยงนะครับเราไม่เลี้ยงเราจะไม่ใส่นะครับอ่า นี่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ เจ็ดหลังนะครับเรียกเจ็ดหลังเนาะ หลังกำลังจะไปใส่กุ้งฝอยกัน
มันมันมัน มันในคลองมันเป็นคลองของเจ้าของสวนเองในสวน
เนี่ย คลองเนี่ยเป็นคลองตัวเองนะครับ นี่คลองเป็นอย่างนี้นะครับเป็นคลองตัวเองนะพอดีมีฝนตกลงมานะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นใครที่กินอย่างเดียวกุ้งฝอยเป็นยังไงกุ้งเต้นเป็นยังไงนะครับ นี่เลยที่ใส่กันแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็วางไปเลยนะครับวางไปเลย วางเพื่อให้มันตั้งได้นะครับ ให้มันจุ่มน้ำบ่วะ
เออแค่นี้แหละ
อ่ะ ให้มันให้ให้ตรงกลางมันนะครับนี่ นี่ให้ตรงกลางมัน ลงน้ำประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเสร็จแล้ว
ขนาดขนาดนี้ก็ได้น้ำขนาดนี้ก็ได้นี่ก็ได้ครึ่งก็ได้แล้วแต่
อ๋อ แล้วแต่เนาะแต่ว่าต้องให้อาหารข้างในมันโดนน้ำ
เออให้มันลอย
เอ่อให้อาหารข้างในมันโดนเพื่อมันจะ เรียกว่าล่อกุ้งฝอยเข้ามาติดเหยื่อเรานะครับเข้าตุ้มเราของเรา อ่าต่อไปก็ หลังที่สองครับ
เออ
อ่า
ขนาดนี้กำลังพอดีเลยเนี่ย
อืม
นี่
อ่าเห็นไหมครับให้เหยื่อมันลอย
อืม
นี่เลยให้เหยื่อมันลอย
เสร็จพิธีเลย
ก็เสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาดูหลังต่อไปเลยนะครับ เอาวันนี้เอามาเจ็ดหลังนะครับเจ็ดหลัง มาดูว่าพรุ่งนี้เช้านะพ่อเนาะ
เออพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเราจะมา
ดูกันอีกทีนึง
ดูว่า จะเข้าหรือไม่เข้านะครับบรรยากาศแบบนี้เลย ฝนตกแบบนี้ไปปล่อยอย่างเงี้ย คาดว่ากุ้งฝอยมันน่าจะ เข้าเยอะนะครับเข้าเยอะ ก็ไม่รู้ว่าเข้าเยอะเข้าน้อยแต่ที่แน่ๆตรงนี้เป็นกุ้งที่เคยเลี้ยงไว้แล้วก็มันก็
เนี่ยต้องเข้าแน่นอน
มันก็ แพขาดนะครับแล้วมันก็เลยอยู่ในคลองนี้แล้วส่วนใหญ่ นะครับย้ำอีกทีนะครับคลองนี้ไม่ใช่คลองธรรมชาตินะครับเป็นคลองที่ ขุดขึ้นมาเองนะครับขุดขึ้นมาเอง อ่า ก็เสร็จไปแล้ว หลังที่ สามนะครับ ก็กวาดนิดนึงนะครับเวลาจะใส่
ปวดยาวนิดนึง
แต่คนที่ไม่เคยเห็นวิธีการหากุ้งฝอยหากันยังไงครับไม่ใช่ว่า เอ่ออาจจะเลี้ยงในแพก็อีกส่วนหนึ่งครับในการในการซื้อมา แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีกัน
ตัวนี้ของธรรมชาติธรรมชาติเลย
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะมาดูกุ้งครับ ดูมันลุ้นกันนะว่า หลังนี้จะขึ้นไหม
ใครบ่
ต้องเปิดหนึ่งพอแค่มองเห็น โอ้ นะครับ
ครับอยากเอาขึ้นกี่ก็ได้
อืม สายกุ้งฝอยนะครับนี่คือวิธีหากุ้งฝอยแบบธรรมชาตินะครับเนี่ย เยอะเลยนะครับมาดูหลังต่อไป
มึงเลยบ่
อ่ามาเลยมาเลย
ที่เอาขึ้นที เยอะเลย
นี่เยอะเลยครับ นี่ไหมครับ โอ้ เยอะเลยครับ กุ้งฝอยเป็นๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางผิวไม่ค่อยรบกวน อ่ะ
อ่า นี่คือกุ้งฝอยที่เราไปดัก ใส่ตุ้มมานะครับ อ่ะ มันเราก็
หลังหนึ่งหลังสอง
ในตลาดนี่ขายจากไหนเนี่ย ขายซ้ำนี่ไหม
ขายมันมันขายจังไดมันขายสองขีดห้าสิบบาทบ่
นี่ไว้ สองสามร้อยป่ะนี่
อืม ขีดละมันขายขีดละ ขีดละยี่สิบบาทมันจะไหน
นี่คือกุ้งฝอยนะครับ
โอ้งามเลยเนาะยั่วๆเลย
อืม
นะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไป เดี๋ยวไปทำเมนูต่อไปนะครับ ไปชม อี พี ต่อไปนะครับสำหรับกุ้งฝอยนะครับ จะทำกุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้น ให้ได้ชมกัน ใครที่ชอบกินกุ้งฝอยกุ้งเต้นกุ้งแพนะครับ ก็มีวิธีแบบบ้านๆแบบนี้ครับ วิธีดักวิธีหานะครับ นอกจากการเลี้ยงในแพแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีใส่ตุ้มเป็นกุ้งฝอยนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารพวก พวกรำนะครับ พวกหัวอาหารปลาดุกปลาสวายปลาได้หมดครับ ก็ลองดูลองดูนะครับ ใครที่ สนใจที่จะไปลองดักดูเน้นนะครับ เป็นของธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีนะครับ กุ้งฝอยมันจะอยู่เนาะสำหรับวันนี้ลาเป็นก่อนแล้วครับ กับหัวไร่ไปนานะครับ Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใต้คลิปลิงก์นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย